มาทำอะไรเหรอคะ
ลุงก็มาเด็ดหญ้าแถวนี้แหละลูก
ว่าแต่คุณลุงเก็บหญ้าไปทำไมเหรอคะโอ้ใบหยกถามได้ คุณลุงน่ะก็ต้องเก็บไว้กินอยู่แล้ว เอ้าคุณน้าเขากำลังปีนต้นไม้อะทำให้คุณน้าสนุกกว่านี้อีกหน่อยไหม
เฮ้ยเฮ้ยหนูเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่แน่ มาเล่นกันที่สาธารณะแบบนี้สนุกจังเลยเนาะใช่ เอ้าคุณลุงคนงานก่อสร้างนี่นะมาทำอะไรเหรอคะ
ลุงก็มาเด็ดหญ้าแถวนี้แหละลูก หญ้าขึ้นสูงหมดแล้วพวกหนูมีอะไรเหรอ เป็นลูกคนในหมู่บ้านนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณลุงเก็บหญ้า ว่าแต่คุณลุงเก็บหญ้าไปทำไมเหรอคะโอ้ใบหยกถามได้คุณลุงน่ะก็ต้องเก็บไว้กินอยู่แล้ว
เอาทำไมหนูว่าแบบนี้ล่ะลูก น้าเก็บหญ้าเด็ดหญ้าก็เพื่อที่จะให้หมู่บ้านของหนูสวยงามนะหนูทำไมมาว่าน้าแบบนี้ล่ะ
อ้าวแล้วยังไงคะคุณน้าพวกหนูซื้อบ้านอยู่ในหมู่บ้านนี้จะด่าคุณน้ายังไงก็ได้
เอาจะว่ายังไงก็ได้ลูกแต่ว่าอย่ามารบกวนการทำงานของน้านะไปไปหาเล่นที่อื่นนะลูกนะ เด็กพวกนี้ทำไมดูถูกคนอื่นแบบนี้เนี่ย นกมาทำรังตรงนี้และรังนกแห้งเกลือดไปหมดเลยทำรังแล้วก็ไม่รู้จักทำความสะอาดนะนกพวกนี้เนี่ยต้องปีนขึ้นไปเก็บซะแล้ว
อ้าวใบหยกคุณน้าเขากำลังปีนต้นไม้อะทำให้คุณน้าสนุกกว่านี้อีกหน่อยไหมแล้วทำยังไงล่ะปิ่นมุก ไปล้มบันไดคุณน้าลงมาเอาเซ
เฮ้ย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 หนู
<laughs> สนุกไหมคะคุณน้า
เฮ้ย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 หนูเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> สะใจโว้ยใบหยกเธอสะใจไหมสุดยอดเลย
โอ้ย พวกหนูทำอะไรเนี่ย น้าเจ็บเลย
เฮ้ย นี่คุณลุงเป็นอะไรไหมคะ
เฮ้ยคุณแม่
คุณแม่
ก็พวกเด็กพวกนี้สิครับเขาผลักผมอะ ตกลงจากบันไดนะครับคุณ
อย่างนั้นเหรอคะครูสลา นี่เด็กๆ พวกหนูทำแบบนี้ได้ยังไงลูก รังแกคนที่เขาเป็นแรงงานแบบนี้ เขาทำงานในหมู่บ้านเรา เพื่อที่จะให้หมู่บ้านเราน่าอยู่นะลูก หนูไปรังแกเขาแบบนี้ หนูเป็นเด็กเกเรนะ และอีกอย่างแม่ไม่เคยสอนหนูให้ดูถูกคนยากจนนะลูก และอีกอย่างครูสลาตกลงมา แล้วถ้าเกิดเขาเจ็บแขนขาหักขึ้นมา หนูจะรับผิดชอบยังไง ถ้าหัวเขาฟาดพื้น เขาอาจจะเสียชีวิตได้เลยนะลูก ต่อไปอย่าทำแบบนี้อีกนะ ปิ่นมุกใบหยก
พวกหนูขอโทษค่ะคุณแม่พวกหนูจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วค่ะ ลุงคะ หนูขอโทษนะคะ ที่ทำให้คุณลุงต้องเจ็บตัว หนูไม่น่ามีความคิดแบบนี้เลย ที่ดูถูกคนทำแรงงาน
ไม่เป็นไรหนูไม่เป็นไร ขอแค่หนูอย่าทำแบบนี้กับคนอื่นอีกก็พอแล้วลูก
ไปครูสลาไปพักผ่อนเถอะค่ะ
ครับครับ
เด็กๆ เก็บบันไดให้ครูสลาแล้วก็กลับบ้านนะลูกนะ